สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชี่ตา ชาแนลนะคะ วันนี้ดัชชี่ตาจะพาทำแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะ นานๆกินที โดนๆกินทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดแล้วกินข้าวแล้วก็สิไปย่างอัปเดตผักนั่นอยู่ในสวนให้เบิ่งนะคะ สวนอ้อเยาะของดัชชี่ตานี่แหละค่ะ สวนยอม เอ้ย สวนยอมเพราะว่าสวนครัวอ้อเยาะนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อค่ะว่าดัชชิตาสิหน้าตาแกงผักขี้เหล็กของดัชชิตาสิเป็นจั่งใดนะคะ ใส่หนังงัว แล้วก็ไอ้ผักเนื้องามส่ำใดเด้อค่ะเด้อ ติดตามได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันเด้อค่ะ
อ้าว โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้องป้องปายเอ้ย แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์วัวค่ะ ใส่หนังวัวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เบิ่ง ซิมแล้วค่ะ ซิมแล้วเด้อ ซิมแล้ว แซ่บหลาย ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่ เดี๋ยวสิเอาผักอีตู่ใส่เด้อบัดนี้ สิเอาผักพ่อใหญ่ประยุทธ์ใส่เด้อ ผักนางนันทิลา ผักอีตู่ ผักไอ้เนี่ยก็ ผักประยุทธ์ ผักอีตู่ เด้อค่ะ แซ่บหลาย มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว โดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง มันก็สุดยอดแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ มื้อนี้กินข้าวแกงผักขี้เหล็กกับหนังงัว ใส่หนังงัวนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะ บ่ได้กินโดน กินแล้วกับดัชชิตาสิพามาเบิ่งสวนดัชชิตา เบิ่งผักเด้อค่ะ เศษที่เข้าหน้าหนาว อันนี้เพอร์สลีย์นะคะ แหน่ที่เขาใส่ไอ้พวกอันนี้งาม พวงมะเขือคุณนะคะ ผักแพวนะคะ มะเขือก็ใกล้สิตายแล้ว มันหนาวแล้ว เริ่มเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าไอ้ฝนก็ตกช่วงนี้ สะระแหน่งามค่ะ ค่ะ ปล่อยไว้จั่งซี้แหละค่ะ แต่ที่นี่พอหน้าร้อนมันก็สิขึ้นแบบงามอีกคือเก่าไหมคะ มันบ่ตายเด้อ สะระแหน่ทนหนาวทนหิมะด้วยนะ สะระแหน่ แต่บักเขือสิต้องเก็บหน่วยมันล่ะค่ะ เริ่มกระยงกระแยงแล้วค่ะ เริ่มกระยงกระแยงแล้วบักเขือ แต่ที่นี่หมากผักไส้อะนะคะ ไอ้ลูกสุกมันก็สิเอาไป ลูกสุกสิเอาเฮ็ดพันธุ์นะคะ ลูกดิบมื้อนี้ก็สิหั่น หั่นไหมคะ หั่นคือเฮากินกับน้ำพริกอะ หรือหั่นคือเฮาใส่ก๋วยเตี๋ยวมะระนี่ไหมคะ เราจะหั่นไว้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บยอด เก็บดอก เก็บหยังมันนะคะ เก็บหน่วยมัน มื้อนี้นะคะ ลูกแก่มันก็สิแก่ไปแหม มันก็สิสุกนะคะ นี่ยอดงามๆ ค่ะ มะระเลย ยอดใหญ่เด้เนี่ย ยอดใหญ่อีหลีค่ะ นี่ค่ะ สุก สุกมัน สุกค่ะ เดี๋ยวลูกดิบก็สิเก็บไว้กิน จิ้มกับน้ำพริกเนาะนะคะ แช่แข็งไว้มันก็บ่เป็นหยังแม่ค่ะ เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอาออกมาลวก ใส่น้ำจักหน่อยแล้วเฮาก็นี่ ก็กินได้คือเก่า กินสดได้คือเก่า นี่นะคะ มื้อนี้ก็สิเก็บแช่เข้าช่องฟรีซอีกนะคะ ช่องฟรีซก็อยู่ในหั้นล่ะค่ะ อยู่ในไอ้โรงไอ้ห้องเก็บของอ่ะ ตะคงตะไคร้ก็ต้องเอาเข้านะคะ หน้าหนาว <laughs> เดี๋ยวตายนะคะ ตะไคร้แตกกองนะ สิเก็บบักเขือละ บักพริกอันนี้ก็สิต้องเอาเข้าบ้านคือกันนะคะ เอาเข้าตู้ไว้ก่อนนะ เอาเข้า ออกดอกเต็ม ค่ะ ดัชชิตาก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ดัชชิตา ชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาติดตามชีวิตดัชชิตานะคะ ดัชชิตาพาไปดู ดัชชิตาพากินพาเที่ยวนะคะ ดัชชิตาพารวยก็จะบอกความฝันของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ